สวัสดีครับ สวัสดีบรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม มาอยู่กันต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ อยู่กับ ทีมงานโทรหนึ่งครับผม ชันชูก็เป่ากรองเป่าหม้อน้ำนะครับ เราน้อยก็เอารถไถกลับมาแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ย้ายบอใหม่อีกแล้วนะครับ ทีมงานเรา ส่วนวันนี้ผมก็ นั่นก็รถต้อมหมอความครับ โอ้ซุปเปอร์เกรดก็มาแล้ว เกรดมาถึงบ้านแล้วครับ โซ่ ตัวนี้น่าจะเป็นโซ่สองร้อยหรือเปล่า ทำไมโซ่มันใหญ่จัง ข้อใหญ่แบบนี้น่าจะเป็นโซ่สองร้อยนะครับนี่ ใบแท็กบางใบก็โผล่แล้วเห็นไหมนี่ หัวโผล่แล้ว
แต่ว่าเครื่องเสียงพี่เพราะพี่พี่ต้องแยกเป็นไฟสองไง
อ้ายสงสารรถจังเลยครับ แบก เจอแต่งานแบกครับผม ไม่แบกก็จะแดกอะไรเนาะ นี่ก็ล็อกกี้อินดี้สายจมครับ เนี่ยเห็นไหม ขับรถ ช่วยดูรถคนอื่นไม่ดูรถตัวเองเห็นไหมนี่โซ่อะไรขาดก็ไม่ดูเนี่ยเห็นไหม ขับอย่างนั้นแหละ เห็นไหมนี่มันฟ้าบานพับเนี่ย มันหลุดมันอะไรเนี่ยก็น่าจะเชื่อมน้อยเนี่ย ไม่เชื่อมนะปล่อยให้มันหลุด นี่เจ้าซุปเกรดครับ เดี๋ยวพามาดู ทีมงานเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม
เพราะว่าบางทีเราเผื่อมันพลิกไงเรายกมันพลิก
เออไปนี่เลยก็วางเราพับเบาะนอนลงอย่างนี้เนาะ
ถ่ายคลิปติดเพลง
จบข่าว
วันนี้ไปไปตรงนั้นไหม
วัยรุ่น วัยรุ่นทำอะไรครับ วัยรุ่น ไอ้ไอ้อะเป็นอะไรอะไรอะไรบาดตีนอีกแล้วไม่หนูนั่นแหละหนูไม่ใส่รองเท้าไปใส่รองเท้าไป ใส่รองเท้าไป เหยียบเหยียบน้ำเหยียบน้ำเดี๋ยวน้ำบาดตีน ทีมงานก็เลิกงานก็พากันเป่ากรองเป่าหม้อน้ำครับ พรุ่งนี้เจ้าสำลายก็ได้ไป หน้างานเก่าครับ ที่สายตีสิบหกครับผม ส่วนพวกรถดำก็ไปวิ่งกับเจ้าวาเลนไทน์ครับเจ้าวาเลนไทน์
บนไรอ่ะ
ให้ผมบนให้ผมบนหน่อย
บนไร
ให้ผมบนหน่อย
ตามกินไก่ก็มาสงสารลูกน้องอ่ะ หัวจะ
หายละเล็กใจเธอ หายละเล็กขาดอีกแล้ว
ฮะ
ขาดอีกแล้ว
อะไร
หายละเล็ก
เติมอ่ะ ซื้อมาเติม
ไฮดรอลิกขาดอีกแล้วครับผม เจ้าวาเลนไทน์ นี่ก็เจ้ายันมาครับ สี่สิบเก้า
มิเตอร์ไม่ใช่ มิเตอร์ถอดน้ำก็ขึ้นลาย
จันชูก็ เช็ครถครับ เป่าหม้อน้ำ เป่ากรอง เจ้าสมลายครับ ส่วนไอ้ล้นซ่าเนี่ยไม่รู้ยกหัวทำอะไรเนี่ย โอ้รถแต่ละคันนี่ มีเจอสภาพแบบบ๊อบบ๊อบเลยครับส่วนทอทงก็นู่น มองฝุ่นขาด
อ๋อ บอก ทำไมเขาทำมาเหมือนเจ้าของรถแข่งขันสั้นๆเลย
หืม ทำตุ้ยๆป่ะ
เอ้ย
<laughs>
อุราโซราม ซอโซรามฝา
ครึ่งถังแล้วมั้งนี่
หมูเจอมันจะตั้งเลย
นี่ใส่กันนั่งเนี่ยขายโฟม
โอ้ แท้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 
แค่เบรกอะไรแค่เขาเริ่มขับไม่ไหวไอ้
อินดี้สายจมครับ
ไม่ไหว โดนมันไปเลยไกล
วันนะวันนะ โอ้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  เออนะ เออนะ เดินหน้าไป โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ